สวัสดีครับ พบกับอสังหาไทยแลนด์ วันนี้จะพาไปดูที่ดินนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด สามไร่สามงาน แปดสิบเจ็ด ตารางวานะครับผม ขายไร่ละ หนึ่งจุดหก ล้าน ที่ดินผืนนี้อยู่ใกล้กับถนนซอยเก้าไม่กี่ร้อยเมตรนะฮะ หน้าฟ้างติดถนนคอนกรีตประมาณ สามสิบหก เมตร ลึกลงไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรครับผม ลักษณะที่ดินก็เป็นประมาณนี้เลยสิ่งแวดล้อม ด้านหน้าที่ดินติดถนนนะมันเสมอถนนนะครับผมไม่ต่ำแต่ด้านหลังมีการสโลปลงไป ส่วนไร่ละ หนึ่งจุดหก ล้าน เจ้าของถมที่ให้นะครับผม ถมด้านหลังให้เสมอ ส่วนถ้าเกิดใครอยากจัดการเองก็ต่อรองราคากับเจ้าของได้เลยนะครับ แปลงนี้ ด้านหลังจะเป็นประมาณมีบ่อน้ำนะครับ เจ้าของยินดีถมให้ราคาไร่ละ หนึ่งจุดหก ล้านนะครับผม อยู่ใกล้กับตลาดป้าสวัยนะฮะ นิคมโซนจีนประมาณ สาม กิโล ก็ใกล้แหล่งชุมชน ทำโรงงานได้ รถเทรลเลอร์เข้าออกได้นะครับ ทำหมู่บ้านจัดสรรได้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะครับผม ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อเข้ามานะครับ นัดชมนัดดูกันได้ ท่านที่ติดตามดูถึงท้ายคลิปนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมจะนำทรัพย์ดีๆ มานำเสนอผ่านช่องทาง YouTube นะครับผม หรือใครมีทรัพย์ที่ต้องการจะขายก็ลองติดต่อให้ผมทำการตลาดให้ก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ